รถถูกสวยๆ ที่ช่องของเราตรงปกแน่นอน คันนี้ Toyota Vios 1.5e Limited ครับ ปี 2012 ก่อน Minor Change คันนี้จัดส่งทั่วไทยครับ กับราคา 198,000 บาท รถจอดอยู่ลาดพร้าวเพื่อนๆ เฮียคิวคัดสรรมาให้แล้วกับราคาตรงนี้ ใครซื้อสดต่อรองราคากันได้ครับ ส่วนจัดไฟแนนซ์มีทีมงานดูแลทุกขั้นตอน ให้จบรถคันนี้ได้นะครับ ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดแบ็คลิสต์มาคุยกันก่อนครับ ที่นี่มีทางออกให้แน่นอนครับ ส่วนใครซื้อสดมาด่วนๆเลย ใครอยู่ใกล้ลาดพร้าวมาด่วนเลยนะครับ ส่วนใครอยู่ไกลวิดีโอคอลได้เลย ดูรูปนี้ดูคลิปนี้แล้วไม่จุใจ เดี๋ยววิดีโอคอลทันที ให้ดูเต็มอิ่มเลยครับเพื่อนๆ ที่นี่โดยตรงดีลร้านโดยตรงไม่ผ่านใคร รถสวยตรงปก ส่งมอบกันเกือบทุกวันครับ ไม่มีรถจำนวนมากแต่เน้นรถดีครับเพื่อนๆ ใครสนใจคันนี้รีบเลย Vios สวยๆ Limited สนใจนะครับ โทรมาที่ 0885845375 นะครับ 0885845375 คันนี้ไมล์130,000เท่านั้นเองครับเพื่อนๆ อย่ารอช้ากับรถดีคุณภาพราคาประหยัด ปีนี้รถถูกมากๆครับเพื่อนๆ รีบจัดเลยครับเพื่อนๆ เอาไปใช้งานกันนะครับ รับรองไม่ผิดหวังครับ มากันด่วนๆเลย